สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะจากคำถามที่เจอกันบ่อยครั้งเลยนะครับนะนั่นก็คือว่าพอรถติดไฟแดงปั๊บแอร์เริ่มไม่เย็นนะเริ่มร้อนขึ้นตุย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 ทีละนิดทีละนิดนะครับนะมันมีหลายสาเหตุนะครับลองไปดูวิธีแก้ปัญหากันนะครับนะในงบไม่กี่
รีเลย์เสริม นะครับเพื่อให้มาขับพัดลมโดยตรง นะจะต้องทำยังไงบ้างจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับนะ สิ่งแรกเลยนะครับที่ต้องมีก็คือรีเลย์ <laughs> รีเลย์นะครับนี้ผมใช้เป็นของบอสนะฮะบอสตัวนี้รู้สึกจะ30 แอมป์ นะแล้วก็ขามัน นะครับขามันเสียบนี้ครับ เสียบนี้ นี่เสียบนี้แล้วเขามีสายมาให้แล้ว นะ ขั้นตอนคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปวาดวงจรละเอียดให้ดูอีกทีนึงคร่าวๆก็คือว่า ต่อจากขั้วเดิมที่มาเข้าพัดลมนะ ผ่านรีเลย์ นะครับเอามาสั่งงานรีเลย์นะเสร็จแล้ว เอาไปขับต่อไฟตรงมาแล้วก็มาขับเจ้าตัวพัดลมอีกทีหนึ่ง นี่นะครับนะอีลุงตุงนางเลยนะ <laughs> นี่ครับ ต่อจาก ไฟมานะครับนะต่อสายไฟมา ต่อมาจากแบตนะครับต่อจากแบตตรงๆมาเลย นะ ต่อจากแบตตรงๆมาเข้ารีเลย์นะครับ ขา30นะฮะ ออกจากขา30ไปเข้าไปจ่ายให้พัดลมนะครับพัดลมตรงๆนะฮะ ขั้นแรกเนี่ยเราไฟสั่งงานก่อน ไฟสั่งงานเนี่ยมาจากกล่อง นะ นะครับอธิบายตรงนี้จะไม่เข้าใจนะไปดูวงจรดีกว่าครับ ครับเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับนะฮะ วงจรก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ ก็มี ทั้งหมด5ขานะครับ นี่ ก็จะเป็น85นะครับ แล้วก็86นะฮะ30นะครับ แล้วก็87กับ87นะฮะจะเป็น87 2อันนะครับ เราก็เอาไฟจาก พัดลมเดิมนะครับ ขาบวก ขาลบตรงนี้กลับขั้วได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะจะ80 86เข้าลบเข้าบวกหรือ85เข้าบวกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาไฟจากแบตเตอรี่เลย นะครับ แบตนะ ขั้วบวกนะครับ ต่อเข้านี่ นะต่อเข้าขา30นะครับจะขา30หรือ87ก็ได้นะขา30นะครับ เสร็จแล้ว เอา87เนี่ย ไปเข้าพัดลม นะครับ ต่อลงกาว ตัวนี้ก็ลงกาวนะครับลบ นี่ นะครับลงกาวแค่นี้เองนะครับนะวงจรมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับพอหลักการทำงานก็คือพอจ่ายไฟให้ปั๊บแทนที่มันจะดึงกระแสจากกล่องโดยตรงนะกล่องพัดลมโดยตรงโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะดึงกระแสจากกล่องพัดลมไปหมุนพัดลมนี่นะครับ ก็ให้ดึงกระแสผ่านตรงนี้แทนนะฮะดึงกระแสผ่านตรงนี้แทน นะครับ นะ concept ง่ายๆนะครับนะ ก็เอาตัวนี้เป็นแค่ไฟสั่งนะครับ ครับก็คงจะเป็นไอเดียดีๆนะครับที่พอจะเข้าใจได้นะฮะต่อเสริมพัดลมเนี่ยนะเรามันช่วยอะไรนะครับเวลารถเก่าๆนะรีเลย์มันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับกล่องพัดลมมันเริ่มเสื่อมสภาพนะฮะเรามันนำกระแสได้ไม่ดีพอนะครับนำกระแสได้ไม่ดีเนี่ยมันเกิดความร้อนสะสมนะฮะจะสังเกตได้ว่ามันจะร้อนตัวมันจะร้อนเลยกล่องมันร้อนตัวมันร้อนนะฮะเนื่องจากว่ามันเกิดคราบสนิมแล้วนะครับเกิดคราบออกไซด์ไปเกาะที่ตัวหน้าสัมผัสมันนะครับ คราวนี้เนี่ยเราช่วยก็คือเอาตัวนี้มาเป็นตัว จ่ายกระแสโดยตรง นะฮะจ่ายกระแสเยอะๆให้มันวิ่งผ่านทางนี้ นะครับเหมือนประตูน้ำครับประตูแบ่งน้ำนะหลักการก็คืองั้นเลยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับต้องเช็คแรงดันน้ำยาก่อนนะครับน้ำยาเราจะต้องมีอยู่เสมอนะครับนะไม่ใช่ว่าน้ำยาขาดแล้วไปเพิ่มพัดลมนะครับเปล่าประโยชน์นะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ